อ่าสวัสดีครับ วันนี้เรามาดูข้อสอบ PAT หนึ่งรอบกุมภาหกสามกันต่อเลยเนาะ ข้อนี้เป็นบทเวกเตอร์นะครับ ก็มาดูกันเนาะ ข้อนี้ก็วัดเรื่องการ cross กันนะครับ ของเวกเตอร์แล้วก็การ dot ด้วยนะครับคำว่าไม่ตั้งฉากเนี่ยคืออะไรนะครับอ่าเราลองมาดูกัน เขาให้เวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v มาเนาะอ่าตามนี้ ถามว่าเวกเตอร์ในข้อใดเนี่ยไม่ตั้งฉากกับเวกเตอร์ u cross กับเวกเตอร์ v นะครับ เราแสดงว่าเราต้องหาเวกเตอร์ u cross กับเวกเตอร์ v มาก่อน อ่า เดี๋ยวมาหาตัวนี้ก่อนนะครับ อ่า เวลาทำนะครับตามสูตรจำได้ไหมอ่า เดี๋ยวพี่เขียนให้ มันคือค่า determinant นะครับ ก็คือค่า det นะครับ แล้วเราให้เขียนตัวเนี้ยเวกเตอร์ i เวกเตอร์ j เวกเตอร์ k เนี่ย เขียนเรียงมาเลย อ่า แล้วเราก็เขียนมานะครับ ตัวไหนอยู่หน้าเวกเตอร์ u เนาะ แล้วเราก็เขียนตัวนี้มานะ เลขหน้า i ก็คือ สอง แล้วก็ตัวนี้เป็นลบหนึ่งแล้วก็สองเนี่ยเขียนเรียงมา สอง ลบหนึ่งแล้วก็ สอง ต่อมาที่อยู่หลังก็คือเวกเตอร์ v เนาะ ก็คือมีเลขอะไรบ้าง หนึ่ง สอง แล้วก็ลบสองอ่า ตามนี้ โอเค ทีนี้เราจะหาค่า determinant นะครับ อ่า พี่จะใช้วิธีลัดเลยแล้วกัน ก็คือให้เราเลือกแถวนี้มานะครับ อ่า เริ่มจากการตัดตัว i ก่อนนะครับ เนี่ย ตัดตรงนี้ ตัด i ออก นี่ก็จะเหลือแค่นี้เนาะ นี่ ก็เขียนมาก็จะเหลือค่า determinant ของ นี่ ตัวนี้เราก็เขียนมาเลย ลบหนึ่ง สอง สอง แล้วก็ลบสองนะครับ แล้วก็เวกเตอร์ i และทีนี้ให้จำไว้เสมอว่าตรงนี้จะติดลบนะครับ เนี่ย มันจะสลับอย่างนี้ บวก ลบ บวก นะครับ ต่อมานะครับ ให้เราตัดเวกเตอร์ j นะครับ ตรงนี้ออก ก็จะเหลือตรงนี้เนาะ เอามาเขียน ก็จะเป็น สอง สอง หนึ่ง แล้วก็ลบสองนะครับ โอเค สอง สอง หนึ่ง แล้วก็ลบสอง แล้วก็เวกเตอร์ j เนาะ สุดท้ายก็จะเป็น ตัดตัวนี้เนาะ เนี่ย ตัดตัวเวกเตอร์ k ออก ก็จะเหลือตัวนี้ ก็จะเหลือ determinant ของ สอง ลบหนึ่ง หนึ่ง สอง นะ โอเค เสร็จแล้วเราหา det ครับ อ่า เริ่มเลยเนาะ คูณลงครับ คูณลงลบหนึ่งคูณกับลบสองได้สองนะครับ คูณขึ้น สองคูณสองใช่ไหม ก็จะได้สี่ แต่ให้ใส่ลบซ้อนไปนะ เป็นลบสี่นะครับ เสร็จแล้วให้จับมาบวกกัน ก็สองบวกกับลบสี่ได้เท่าไหร่ ได้ลบสองนั่นเอง ก็จะได้ลบสองเวกเตอร์ i ต่อมาลบกับ ตัวนี้อ่าคูณลงครับ สองคูณกับลบสองได้ลบสี่คูณขึ้นครับ หนึ่งคูณสองได้สอง แล้วก็ใส่ลบซ้อนไปเนาะ จำไว้ว่าคูณขึ้นเนี่ยให้ใส่ลบซ้อน แล้วก็เอามาบวกกันนะครับ ลบสี่บวกกับลบสองได้ลบหกนั่นเอง อ่า ก็จะเป็นลบหกเวกเตอร์ j โอเค ต่อมาบวกกับ อันนี้ต่อ คูณลง สองคูณสองได้ สี่ นะครับ คูณขึ้น หนึ่ง คูณกับลบหนึ่งได้ ลบหนึ่งเนาะ แต่ต้องใส่ลบซ้อนไปเป็น บวกหนึ่งนะครับ แล้วจะมาบวกกันก็จะได้เป็น ห้า นะครับ โอเค แสดงว่าเราก็จะได้แล้ว เวกเตอร์ u cross กับเวกเตอร์ v ก็จะได้เป็น ลบสองเวกเตอร์ i บวก หกเวกเตอร์ j เนาะ แล้วก็บวก ห้า เวกเตอร์ k อ่า เราก็จะได้แบบนี้ ซึ่งเราสามารถเขียนเป็นในรูปนี้ได้นะ รูปเมทริกซ์นะครับ อ่า เขียนเป็น คอลัมน์เมทริกซ์แบบนี้ก็ได้ ลบสอง หก แล้วก็ห้านะครับ อ่า พี่จะชอบเขียนในรูปนี้มากกว่า อ่า โอเค ได้ตัวนี้มาแล้วนะครับ นี่ แล้วเขาถามว่าเวกเตอร์ใน choice ข้อไหนเนี่ยที่ไม่ตั้งฉากไว้ตัวเนี้ย คำว่าไม่ตั้งฉากนะครับ เราต้องมานึกถึงเรื่อง dot ก็คือการ dot กันนะถ้า dot กันเป็นศูนย์จำได้ไหม อ่า สมมติว่าเวกเตอร์ v dot กับ เวกเตอร์ เอ่อ โทษที เวกเตอร์ u dot กับเวกเตอร์ v เนี่ย ถ้า dot กันเป็นศูนย์นะครับ เราจะได้อะไร เราจะได้ว่าเวกเตอร์ u ตั้งฉากกับเวกเตอร์ v นะครับ แต่ถ้า กลับกันล่ะ ถ้ามันไม่เท่ากับศูนย์เนี่ย dot กันไม่เท่ากับศูนย์ แสดงว่ามันก็จะไม่ตั้งฉากกันนะครับ โอเคนะ อันนี้เขียนโน้ตให้ เราก็มาเช็คทีละ choice นะครับ อ่า มาดู choice ข้อแรก ข้อที่หนึ่ง เราก็เอามา dot กันเลยนะครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนแล้วกัน อ่า เวกเตอร์ สาม i บวก j นะครับ ก็จะเป็นเขียนมา สาม เนาะ สามมาสี่เป็นสาม แล้วก็ตรงนี้เป็นเลขหนึ่งก็เขียนมา หนึ่ง ส่วนตัว k เนี่ยไม่มีเนาะ ก็เป็นบวก ศูนย์ k อ่า ตรงนี้ก็ต้องเป็นเลขศูนย์ มา dot กับเวกเตอร์ตัวนี้เนาะ เวกเตอร์ u cross กับเวกเตอร์ v ก็คือ ลบสอง หก ห้า นะครับ อ่า มา dot กัน การ dot เวกเตอร์ทำยังไงจำได้ไหม ก็คือเอาตำแหน่งเดียวกันเนี่ย ถ้าเป็นในรูปเมทริกซ์นะ เอามาคูณกัน ก็สอง ตัวนี้สามคูณกับลบสองตัวนี้ก็จะได้ลบหกเนาะ อ่า ได้ลบหก ต่อมาเอามาบวกกันนะ หนึ่ง คูณกับหกก็จะได้หกนะครับ ต่อมาสุดท้ายละศูนย์คูณกับห้าก็จะได้ ศูนย์ เอามาบวกกันได้ศูนย์ ก็แสดงว่าสองเวกเตอร์นี้ทำไมกัน ตั้งฉากกันนะครับ เพราะว่ามันเท่ากับศูนย์ dot กันเป็นศูนย์เนี่ย มันจะตั้งฉากกัน ข้อนี้ก็ไม่ใช่เนาะ เขาต้องการที่มัน ไม่ตั้งฉากนะครับ อ่า โอเคไหม โอเคมาต่อ มาต่อหน้านี้แล้วกันที่มันไม่ค่อยพอเดี๋ยว ขออีก choice หนึ่ง ข้อสองล่ะ เนี่ย เอาตัวเลขมาเขียนเนาะหนึ่งลบสามสี่ หนึ่งลบสามสี่ dot กับ เวกเตอร์ u cross กับเวกเตอร์ v ก็คือลบสองหกห้า อ่าคูณกันนะครับหนึ่งคูณกับลบสองก็จะได้ ลบสอง ต่อไป ลบสามคูณกับหกก็จะได้เท่าไหร่เอ่ยได้ลบ สิบแปดนะครับอ่าเอามาบวกกันเนาะเขียนแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวงง ต่อมาบวกกับตัวนี้ อ่าสี่คูณกับห้าได้ยี่สิบ ก็ได้ศูนย์อีกแล้วเนาะก็ไม่ได้ข้อนี้ เราก็มาเช็คต่อโอเคเดี๋ยวมาต่อหน้านี้ อ่าข้อ choice ข้อสามนะครับ เวกเตอร์ สี่ สามลบสอง สี่ สามลบสอง dot กับเวกเตอร์ u cross กับเวกเตอร์ v เนาะก็คือลบสอง หก ห้า หามาคูณกันเลยสี่คูณกับลบสองได้ลบแปดนะครับแล้วก็บวกกับ สามคูณกับหกได้ สิบแปด แล้วก็สุดท้ายบวกกับตัวนี้ ลบสองคูณกับห้าได้ ลบสิบนั่นเองก็จะได้ศูนย์อีกแล้วก็ไม่ใช่นะครับ ก็มันยังก็สองเวกเตอร์นี้ก็ยังตั้งฉากกันอยู่ดีนะ ข้อสี่กับข้อห้าเหลือสอง choice แล้วอ่า มาดูเวกเตอร์นี้บ้างข้อนี้ข้อสี่ เวกเตอร์หนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งเนาะเขียนมา หนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งแล้วก็ dot กับตัวนี้เนาะนี่ ลบสอง หก ห้า อ่า dot กันเลย หนึ่งคูณกับลบสองก็จะได้ลบสอง แล้วก็บวกกับตัวนี้หนึ่งคูณกับหกก็จะได้หก สุดท้ายบวกกับลบหนึ่งคูณกับห้าก็จะได้ลบห้านะครับ อันนี้ได้ลบหนึ่งนะครับ อ่าโอเคอันนี้ได้แล้วเพราะว่ามัน dot กันไม่เป็นศูนย์เนาะดังนั้นข้อนี้ สองเวกเตอร์ตัวนี้ก็จะไม่ตั้งฉากกันนะครับดังนั้นตอบข้อนี้เลยตอบ choice ข้อ สี่นั่นเองนะครับ ส่วน choice ข้อห้าเนี่ยลองไปทำดูนะครับมันจะ มันก็จะได้เท่ากับศูนย์นั่นแหละ โอเคนะอ่า ก็ตอบข้อสี่นะ choice ข้อสี่ ก็ไม่ยากนะครับ ข้อนี้ก็ เสียเวลานิดนึงนะตรงเช็ค choice แต่ก็ไม่ยากเกินเกินไปนะครับ โอเคไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ